สวัสดีครับ สำหรับวันนี้เราจะศึกษาถึงการ เลือกหมวดหมู่สินค้าหลักครับภายในร้านค้าของเรานะครับ ก่อนอื่นคลิกเข้ามาที่เมนูหลักนะครับ แล้วก็คลิกที่จัดการหมวดหมู่สินค้าหลักนะครับตรงนี้นะครับ ในตอนเบื้องต้นเนี่ยเราได้เลือกนะครับ ให้ร้านค้าของเราจำหน่ายสินค้าทางด้านการเกษตร และก็สารเคมีนะครับ เพราะนั้น มันก็จะมีตัวเลือกสองตัวที่ถูกเลือกอยู่ขณะนี้ เพราะนั้นถ้าเกิดว่าร้านค้าของเราตอนนี้ได้มีการเปลี่ยนแปลง หรือว่ามีการเพิ่ม การเอาหมวดหมู่สินค้าหมวดอื่นเข้ามาจำหน่ายในร้านค้าของเรา เราก็สามารถที่จะทำการติ๊กนะครับเพิ่ม รายละเอียดของหมวดหมู่สินค้าที่จำหน่ายในร้านค้าของเราได้เช่นกันนะครับ สมมุติว่าตอนนี้เราได้มีการนำเอา ผลิตภัณฑ์ด้านความงามและก็การดูแลสุขภาพเข้ามาจำหน่ายในร้านค้าของเรา เราก็สามารถติ๊กเพิ่มนะครับ ในหัวข้อของความงามและการดูแลสุขภาพได้ หรือว่าเราได้มีการเอาในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์เข้ามาจำหน่ายนะครับ เราก็คลิกเฟอร์นิเจอร์ เข้าไปด้วยแบบนี้ก็ได้ หลังจากนั้นก็ทำการอัปเดต หมวดหมู่สินค้าประจำร้านค้าของเรานะครับ คลิกกลับมาที่เมนูหลักแล้วก็จัดการหมวดหมู่สินค้าหลักนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้นะครับร้านค้าของเราเนี่ยได้มีการนะครับเพิ่มหมวดหมู่สินค้าเข้าไปให้กับร้านค้าเรียบร้อยแล้ว ซึ่งหมวดหมู่เหล่านี้นะครับจะถูก นำไปใช้ในการทำ เอส อี โอ นะครับเป็น Search Engine Optimizer เพื่อให้ Search Engine สามารถที่จะสืบค้นเว็บไซต์ของเราตาม keyword ที่เราได้ กำหนดลงไปนี้ได้ แล้วก็มีโอกาสที่ผู้ใช้ผู้ใช้หรือว่าลูกค้าของเราเนี่ยจะสืบค้นและก็มาพบหน้าเว็บของเราได้มากขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดของการ ของการกำหนดหมวดหมู่สินค้าหลักภายในร้านค้า ในระบบร้านค้าออนไลน์ thaimarketgroup นะครับ มีสาระสำคัญดังนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะยุติการบรรยายไว้แค่นี้ แล้วก็จะพบกันในวิดีโอเรื่องต่อๆไป สำหรับวันนี้นะครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ